Sicher.
Arebrücke, Münsingen. Munzingen auch. Doch Blut also.
Munzingen bei uns.
Mhm.
กุ้งมาเบิ่งแสงเหนือนำลูดีลูกกุ้งสวีเดนเนี่ยอยู่ในโทรศัพท์ งามๆ แสงเหนือเป็นแสงธรรมศาสตร์ ย่างมาเบิ่งนำเลา สวีเดน เออ บ่แล้วเขาเบิ่งใน YouTube <laughs> มานั่งชมวิวทะเลงามๆพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ ชมวิวทะเลสวยๆด้วยกัน ชมวิวทะเลงามๆ อากาศดีฮ้อนมื้อนี้ จักองศากุ้ง รู้ดีเอ่อฮูอาชีอาชี ฮู tomorrow อาชีอาชี Who at that make อาชีอาชี tomorrow you talk about from who?
From this, the people look, they go swim.
อ๋อ
<laughs>
<laughs>
Go swim.
What what time uh what temperature now
<laughs> Kalt.
from bomb อืม not เข้าโอ้ย
Very cold.
Who speak very good?
You can test, kann Fuß hinein.
I shown test but I speak อันจักองศามื้อนี้บ่ได้เบิ่ง กล้องเต้นดับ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  เด้อจ้าชมวิว มานั่งแซมปิ้ง แซมปิ้งปัด ถ้าได้มีคนมาเล่นน้ำดอก เพราะว่ามันยังหนาวอยู่ แต่ว่าก็มีคนมานั่ง อาบแดด มีคนลงอยู่พูนพูน ลงเล่นน้ำ ยังหนาวยังเย็นอยู่มื้อบางหันไปจับเบิ่งน้ำเย็นเย็นจ้ะ This is not same boat from Kiansi. Small one เหรอ Small one or the not ฮะ About boat ไปลงใส่ละบัด
Not landing in water.
คือบ่มีผู้ใดเข้ามาจักคน บ่ได้เปิดเป็นสาธารณะบ่ คือบ่มีคนเบิ่ง เรือใบ เรือใบไวกิ้ง
Wir trinken Cola, Frau Gucci. Eine Lute Cola.
After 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 After
Ich muss Cola.
ผู้ใดเข้ามาแล้วแม่น้อ เออ อยู่นี่มี มีคนเบิ่งหาคนอันบัดอยู่นี่บ่เห็น ชมวิว มานั่งเล่นเอา ดับ คอมเมนต์ได้เด้อจ้าเด้อพี่น้อง ลงมาคุยกันคอมเมนต์ได้เด้อ อากาศดีแดดดีมื้อนี้ เอาวิวเอาภาพสวยๆมาฝาก เรือใบไวกิ้ง เรือใบไวกิ้ง ต้นสนก็งามงาม สนธยา สนธยากาฬสินธุ์ เรือบ่คันหลาย เรือบ่คันหลายพี่น้อง แดดหัวกะฮ้อน พูด over there few
Huh?
second boat you see
Wo?
sailing decline นี่ What's a big What's a big small one sailing or the what
Segelboot.
ฮะ
Segelboot, ja.
Small one second boat เรือใบ เขาเจ้าขี่เรือใบกันเต็มอยู่พุ่นพี่น้อง เรือใบ เรือใบ
Der Fishing Man, huh?
Where fishing
Come in jetzt.
Over there
<laughs> Fishing.
น้ำเลิกปานนี่สิไปหาปลามาแต่ไสน้ำเลิกเลิกน้ำเลิกเลิกใสใสซะ
Can go one more beer.
ไปโลดไปผู้เดียวโลด I not come.
Party.
อือ
Keine Ahnung vom Party, Jule.
Not my style.
I, I.
มานั่งกินไอติม อยู่อั่นริมแม่น้ำ แดดร้อนนะ แต่ว่าน้ำยังเย็นอยู่บ่ทันได้มีคนลงเล่นน้ำดอก มันยังมันยังเย็นอยู่น้ำกูมึงได้เข้ามาเบิ่งอยู่ติมึงไปเบิ่งอิหยังมึงอยากกินซั้นวะมึงไปเบิ่งเมนูมึงหิวข้าวติ มาเด้อพี่น้องมาชมภาพชมวิวเด้อ บ่มีคอมเมนต์เลย ลงมาคุยกันเด้อผู้ใดบ้างทักทายเด้อจ้าเด้อ
Ja, ich gehe Auto holen, dann Mikrofon.
อือฮึ
Gut.
Ja โอเค
Schön.
ไอร์แลนด์ไอร์แลนด์
Schön, schön.
หมู่บ้านไอร์แลนด์ อือฮึ ขอบคุณนะคะ คอมเมนต์คือบ่ขึ้นเหรอ อันนี้ข่อยเป็นหยังโทรศัพท์ข่อยเป็นหยังคอมเมนต์บ่ขึ้นบ่เห็นเลย บ่เห็นคอมเมนต์พี่น้องเลย โทรศัพท์บ่เห็นคอมเมนต์เลยพี่น้อง บ่รู้คือกันว่าคอมเมนต์คือบ่เห็น คอมเมนต์เป็นอิหยังบุบ่รู้
Ja, die Leute loben jetzt nicht.
เฮ็ดแบ อือฮึ
Die Leute kaufen sie auch.
บ่มีคอมเมนต์เลยพี่น้อง ไม่เห็นคอมเมนต์ขึ้นเลย ขอบคุณทั้งสิบเอ็ดคนเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ ขอบคุณทั้งสิบเอ็ดท่านเด้อคอมเมนต์ก็บ่ขึ้นละบัดนี้อั่น ท่านผู้ชมก็บ่เห็น ต้องเบิ่งในอีกอันหนึ่ง คอมเมนต์บ่ขึ้นเลย หม้องท่าเรือเรือจอดเต็มอยู่
Dog singing. Stefan,
หือ
singing.
เจ้าพาหมามาอาบน้ำ อือฮึ พาหมามาเล่นน้ำ พี่น้องผู้ใดกันเข้ามาแล้วสาวกาฬสินธุ์บ่เห็นคอมเมนต์ก็ขอโทษเด้อจ้ะเด้อ มันบ่เห็น บ่เห็นคอมเมนต์เลย คอมเมนต์บ่ขึ้นเลยบ่รู้ว่าเป็นนำหยัง เดี๋ยวสิลองคอมเมนต์เบิ่งว่าขึ้นบ่ คอมเมนต์บ่ขึ้นพี่น้องคอมเมนต์ไม่ขึ้น ขอโทษพี่น้องหลายๆเด้อคอมเมนต์บ่ขึ้น อยู่อันนี้บ่ขึ้นคอมเมนต์เลยจ้ะ มองไม่เห็นคอมเมนต์เลย คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร มองไม่เห็นเลย ผู้ใดเข้ามาก็ขอโทษขออภัยเด้อ บ่เห็นคอมเมนต์อีหลีพี่น้อง เป็นหยังบุคือคอมเมนต์บ่ขึ้นงงคือกัน คอมเมนต์บ่ขึ้นเลยจ้ะ ขอบคุณทั้งเก้าท่าน ไปละคุณ ผู้บ่าวขี่เรือไปละบางหันเพิ่นนั่งอยู่ฟัง ไปแล้ว พายยอกยอกไปแล้ว บางหันนั่งนั่งอยู่ฟังนะไปแล้ว ลอยตุบปองตุบปองเอามามามา อย่าเฮาเสียงมันสิเข้าโทรศัพท์ เสียงมันจะเข้าโทรศัพท์อย่าเห่าอย่าเห่า ขอบคุณทั้งเจ็ดล้านดวงใจนะคะ
Okay, go take a car.
อือฮึ And we go wait over there ฮะ
Yeah, yeah.
กลับกล่องคือกลับบ่ได้ อืม โอเคพี่น้อง แดดส่องลงละเด้อพี่น้องเด้อลงไหลละเด้อขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดเข้ามาก็บ่เห็นเนาะ คันบ่เห็นบ่ได้ทักทายก็ขอโทษเด้อพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีคอมเมนต์ บ่มีคอมเมนต์ขึ้นเลยแล้วก็บ่เห็นเลยก็ขอโทษก็แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆ ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย ฝากไว้โดยวิวงามๆสวยๆเนาะ